รู้ไหมว่าแป้งโฮลวีตช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวาน แป้งโฮลวีตเป็นแป้งที่ทำจากธัญพืชไม่ขัดสี อุดมไปด้วยไฟเบอร์และสารอาหารต่างๆ สามารถนำไปทำทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่อีกด้วย วันนี้น้องหมูจะเอาแป้งโฮลวีตไปทำเมนูแผ่นเกี๊ยวแป้งโฮลวีตที่ใช้วัตถุดิบแค่ สาม อย่าง ถ้าพร้อมแล้วไปปั้นแป้งพร้อมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่แป้งโฮลวีตและน้ำมันมะกอก จากนั้นขยำส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วค่อยๆใส่น้ำเย็นจัดตามลงไป นวดจนแป้งเข้ากันและไม่ติดมือ จากนั้นพักทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อพักแป้งครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ นำแป้งขึ้นมานวดได้เลยค่ะ จากนั้นแบ่งแป้งเป็นสี่ส่วน และคลึงแป้งให้บางๆ เมื่อแป้งบางแล้วนะคะ ใช้พิมพ์กดลงไปให้เป็นทรงกลมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แผ่นแป้งเกี๊ยวโฮลวีตสูตรโฮมเมดของเราทำง่ายๆด้วยวัตถุดิบแค่ สาม อย่าง เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปลองทำตามกันนะคะ